มาชมดอกดาวกระจายค่ะ
มันจะว่ามันจะสวยแล้วเหรอ จ้าจ๋าก็ขออย่าเดินไป
อืมโอ้นกเต็มเลยนุ
เดี๋ยวไปดูนกทางนู้นหรอก
นี่นกเต็มเลยนี่เห็นไหม
นี่ค่ะดาวกระจายค่ะ
เราไปดูรถก็ได้
ไหนลงไปทำไม
ลงทำไมเดี๋ยวตาจ๋าไปทางนู้นขึ้นมาขึ้นมาหรอก
มันร้อน ขึ้นมา
ดูม้าก่อนจะไหม
ทางนี้ยังไม่ออกดอก
มัน
ไม่ต้องเปิดกระจ
นกพิราบทั้งนั้นเลย
กหรอก
ดูพี่ได้ขนาดนั้นเลย
ไม่ต้องเปิดกระจกค่ะ นี่ทานตะวัน
ไปดูม้าปอมๆก่อน
แก่หมดแล้วค่ะ
ไม่ม้าขอพอไปดูม้าก่อน
นี่ไงม้า
พอ
ทางนี้
ใช่ไหม
เขาเอาเข้าไปเขาให้ลง
ทางนี้ทานตะวันก็มีค่ะมีสองข้างทางค่ะ
ก็ห้ามรถเข้า
พ่อก็เลี้ยวซ้ายไง
ให้ลงไป
ไม่เดินไปมา3 ตัว 4 ตัวเอง
หรือว่านู้นเขาให้เข้าทางนู้น นี่ค่ะ
อืมหมาขาว
ทานตะวันค่ะ
มาเคละหรือเปล่า
จ้าจ๋าเขามีอะไรให้อีกไหม
นกพิราบเต็มไปหมดนะ โรงคาวบอย
แกเป็นขอบอจะให้ยำกันกันกันช่วยแกเป็นขอบอ จะให้ยำกันกันกัน
นกพิราบดูฝูงนกพิราบค่ะ เต็มเลยค่ะ บินเต็มเลยค่ะ ฝูงนกพิราบ
เยอะไหมหรอ
เยอะเลยค่ะ
เยอะกว่าบ้านตาจ๋าใช่ไหม
น่าจะเม็ดทานตะวันไหมพอ
เนี่ยทานตะวันนั่นไหนอันนั้น
ว่ากินเม็ดทานตะวันค่ะ เก็บตก ว้าว มันตกใจรถตาจ๋าบินกันเต็มเลยค่ะ
โอ้โห
ว้า ว เอาไปพ่อ
ไม่สวย
โอ้ดูนู่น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 เห็นไหมเห็นไหมว้า
เดี๋ยวชนรถเดี๋ยวชนรถเดี๋ยวชนรถ
ว เต็มหมดเลยค่ะ รถค่ะ
มันไม่เห็นจะสวยเลย
ไม่เห็นจะสวยเลยอ่ะ
<laughs>
มันไม่สวย
อะไรสวยมั่ง
แพะ
เต็มเลยค่ะ
กับม้า กับเป็ดกับปลา ยกไม่สวย
นกไม่สวยเหรอ
เดี๋ยวจะพาน้องข้าวหอม
ข้าวหอมสวยไหม
สวย
ไปขี่ม้าค่ะ
หอมสวยเหรอ
ใจจ๋าไม่สวย
ยายจ๋าไม่สวยเหรอ
ใจจ๋าไม่สวย
ตาจ๋า
สวย
โอ้สวยข้าวหอมคนเดียว
ตุ๊กแก
นี่วัว
แกะไหนอีกแกะดูแล้ว
เนี่ย แกหา
ไอ้ศพ
คนไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ